สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในภาคเหนือนะครับประชาชนในหลายจังหวัดนะครับยังประสบกับปัญหาน้ำท่วมขังเนื่องจากว่าน้ำป่าไหลหลากส่วนศูนย์ภัยพิบัติแห่งชาติได้ประกาศเตือนนะครับว่าในภาคเหนือหลายจังหวัดให้เฝ้าระวังน้ำท่วมครับ ศูนย์ภัยพิบัติแห่งชาติออกประกาศเตือนภัยอาจเกิดน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มบริเวณภาคเหนือจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่พะเยาน่านแพร่เพชรบูรณ์กำแพงเพชรภาคกลางนะครับที่กาญจนบุรีและภาคตะวันออกที่จังหวัดตราดจึงขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวระมัดระวังภัยไว้ด้วย ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเพชรบูรณ์น้ำป่าจากเทือกเขาซับสมอทอดได้ไหลเข้ามาท่วมย่านเศรษฐกิจในเขตเทศบาลตำบลซับสมอทอดอำเภอบึงสามพันมีบ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมขังประมาณ500หลังคาเรือนหนักสุดในรอบ10ปีขณะที่หลายหมู่บ้านนะครับที่อยู่รอบนอกก็ถูกน้ำท่วมเช่นกันทางการได้นำเครื่องสูบน้ำไปติดตั้งตามจุดต่างๆเพื่อเร่งระบายน้ำออกคาดว่าหากว่าในวันนี้ไม่มีฝนตกลงมาซ้ำอีกนะครับก็อาจจะทำให้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ครับ
ค่ะอากาศในช่วงนี้นะคะฝนยังคงตกอยู่ต่อเนื่องนะคุณผู้ชมคะคงจะสิ้นสุดฝนตกแบบนี้ทั่วประเทศนะคะประมาณปลายเดือนกันยายนนะคะที่จะเข้าหน้าหนาวอย่างจริงจังนะคะ